โอ้ ก้มๆเงยๆบักกินแล้วเนาะข้าวแรงเนาะ
โอ้พี่
จัด กระตู้เค้กอยู่นี่
ก็จัดด้วยกะมาจัดต้องไปงามเนี่ยไปน่ากินน่าซื้อว่ะจัดไปให้น้องของพวกน้องไข่ได้เปิดร้านขายของไง
รู้แล้วว่าน่ากินน่าซื้อมันก็ลำๆทั้งนั้นแล้วบักกินและกาข้าวแรง
พี่กินเค้กไปสามสี่อันพี่ถามกินข้าวแรงอยู่กะ
เทาะมันเป็นเค้กมันไม่ใช่ข้าวหรอต้น้
โอ มันก็เป็นขนมปังเป็นอย่างนี้แล้วพี่บักบักบักกัดกะ
มาโตกระจัดอยู่ฮะบ่เอาบรรยากาศทำงานอย่างแล้วเนาะจัดเหอะเนาะเดี๋ยวร้านก็ได้ขายเค้กใหม่เนาะ
เอาก่อนเนี่ยเอาช็อกโกแลตบอช็อกโกแลตบอ
มีเค้ก โอ้ครั้งช็อกโกแลตหน้าแน่มกินไปละ
เปล่าบอเปล่าบอ
แล้วก็ได้อ๋อ
สตรอเบอรี่ก็มีสตรอเบอรี่กินไปอะไรอยากอยากมึงอ๋อ
สตรอเบอรี่ลำ
จัดเย่ดีก่อนบอกอะจัดเย่ดียัง
ช่ำหวาน อะอะไรอย่าง ก็โอเคแล้วหรอฮะนะ
เนี่ยมีชาเขียวมีช็อกโกแลตหน้าหมีอะกะ
งามแล้วหรอ โอ้น่ากินน่ากิน
งามบ่สตรอเบอรี่นะ
โอ้น่ากินมากก็สตรอเบอรี่นะอะไรอย่างเอามะพร้าวเนาะ อืมเดี๋ยววันพุธก่อนเนอะวันนี้ชักวันนี้สามอันแล้วจะกินข้าวแรงบ่ไหว สามอันละ
กินเกินอ่ะ
น้อยเดียวบ่ได้ต้นเหย
โอ้สามอันนี่นะน้อยเดียว
ก็กินน้อยเดียวก็สามอันก็แค่สามอันแล้วไปเดือดร้อนอะไรอย่างหมอก
มันเป็นขนมปังเป็นของหวานเป็นกับเป็นครีมเนี่ย
มันเป็นครีมเป็นเค้กมันลำหรอ
เนี่ยเนี่ยมะพร้าวโซนเนี่ยปีสอบเนี่ยรสโปรตรงปีน้ำเปล่าอ่อนเนี่ย
นะ แน่นอนแน่นอน
ชาเขียวเนี่ยชาเขียวถั่วแดงเนี่ย
อืม อืมอ่ะเข้าไปก้มๆเงยๆอ่ะ
ตรงนี้กะงามก็ออพี่ว่างามก็ออจะละงามก็
อืม ก็งามก็จัดละงามก็ถึงบอกว่างามไง
ดูดีก็ออเนี่ยกะที่ลูกค้าไปได้มีคุณภาพมีสินค้าคุณภาพหน่อยอ่ะ
อืม เออโอเคนะ
เนี่ยก็
อ่ะแถมเจ้าของร้านตัวเอา แถมเจ้าของร้านตัวเอา
ซื้อเค้กแถมเจ้าของร้านอีก
โอเคแถมเจ้าของร้านโอเคไหม